หลักสูตรที่สองจะเป็นหลักสูตรของ VR นะคะ ตัว เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ก็อย่างอย่างที่เราพูด เอ อาร์ เอ ไอ วี อาร์ เอ อาร์ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็หลักสูตรที่สองจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบเทคโนโลยีความเป็นจริงเสเป็นจริงเสมือนนะคะ Virtual Reality นะคะ โดย รายวิชานี้จะมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการพัฒนาสื่อมัลติมีเดียโดยเน้นเทคโนโลยี VR ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมต่างๆเนาะเพราะตอนนี้เอ่อ VR ได้ถูกไปประยุกต์ใช้กับวงการอุตสาหกรรมต่างๆเยอะ รวมถึงผู้ประกอบการถ้าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเผยแพร่สินค้าหรือเอ่อ product ของแต่ละท่านได้ ผู้ประกอบการก็สามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปช่วยส่งเสริมการขายต่างๆได้นะคะ ตัว VR หลักสูตร VR เนี้ยค่ะ เราจะเน้นเรื่องของการออกแบบและสร้างประสบการณ์สื่อจากเทคโนโลยี VR นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาโปรแกรมเนื้อหา รวมไปถึงออกแบบพัฒนาทดสอบปรับปรุงและเผยแพร่สื่อ VR อย่างเป็นระบบนะคะ โดยผู้เข้าอบรมจะได้รับความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยหลักการแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี VR นะคะ รวมไปถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการพัฒนา VR โปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการวางแผนแล้วก็ออกแบบประสบการณ์ที่เป็น immersive นะคะ ให้กับผู้เข้ารับชมสื่อต่างๆนะคะ แล้วก็มีการใช้ประยุกต์ใช้โปรแกรม ThingLink นะคะ แล้วก็เราจะแนะนำเกี่ยวกับหลักการถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ ในหลักสูตรนี้ก็จะสามารถ ใช้เครื่องมือต่างๆในการสร้างสื่อ VR ได้นะคะ แล้วก็ประยุกต์ ทั้งเรื่องของความรู้ทักษะในการสร้างสื่อมัลติมีเดียต่อยอดในรูปแบบเทคโนโลยีเสมือนจริงต่างๆได้นะคะ ความรู้พื้นฐานนะคะก็ ไม่มีอะไรมากก็เช่นกันค่ะ ถ้าผ่านการอบรมในหลักสูตรการพัฒนาดิจิตอลคอนเทนต์มาแล้วก็จะเป็นการดีมาก เพราะว่าจะได้เข้าใจเรื่องของระบบแล้วก็กระบวนการออกแบบสื่ออย่างเป็น อย่างอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็ มีความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีคอมพิวเตอร์นะคะ ทั้งจะเป็นโน้ตบุ๊กส่วนบุคคลหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ เป็น ตั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ซอฟต์แวร์ที่เราใช้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์เบื้องต้นก็อาจจะเป็น ThingLink แล้วก็ซอฟต์แวร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ สำหรับหัวข้อที่อบรมในวันนี้นะคะ หัวข้อที่จะอบรมในหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทนำนะคะ ที่จะพูดถึง ความหมายทฤษฎีแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีเสมือนจริงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการออกแบบสื่อ มัลติมีเดียด้วยเทคโนโลยี VR นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนออกแบบประสบการณ์ VR นะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการออกแบบ แล้วก็การสร้าง Storyboard การสร้าง Visual Journey สำหรับผู้รับชมสื่อ VR นะคะ แล้วก็การพัฒนาโปรแกรมเนื้อหาต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทดสอบปรับปรุงสื่อเทคโนโลยีเสมือนจริงนะคะ ไปถึงการประยุกต์ใช้และพัฒนาสื่อเทคโนโลเทคโนโลยีเสมือนจริงอย่างยั่งยืนนะคะ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนำ VR ไปบริหารจัดการโครงการนะคะ แล้วก็พัฒนาสื่อต่างๆนะคะ คร่าวๆก็จะมีหัวข้อประมาณนี้สำหรับ